สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตและคุยกันหลังอ่านมังงะซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ 222 หรือว่าตอนล่าสุดในตอนที่แล้วพวกชินก็พาซากาโมโตะมารักษากับยายแก่มิวะได้ทันนะครับแต่ทว่าซากาโมโตะเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นในทันทียังนอนเป็นผักอยู่ยายแก่มิวะบอกว่าซากาโมโตะเนี่ยมารักษาได้ทันท่วงทีนะครับเนื่องจากชินน่ะปั๊มหัวใจซากาโมโตะขึ้นมาจากพลังแก้ไขความนึกคิดของเขา แต่ทว่าร่างกายของซากาโมโตะตอนนี้มันก็บอบช้ำแบบสุดๆนะครับ ดังนั้นซากาโมโตะเนี่ยจึงเหมือนอยู่ระหว่างกึ่งเป็นกึ่งตาย ซึ่งพอเปิดมาในตอนนี้เราก็ได้เห็นโลกในภวังค์ของซากาโมโตะนะครับซากาโมโตะเนี่ยก็ยืนอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เห็นอาคาโอะเพื่อนสนิทของเขาที่ตายไปนั่งอยู่บนรถไฟด้วยกัน แล้วก็นั่งคุยกันพร้อมกับถามว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยอาคาโอะและภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาสู่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเห็นโอกิเนี่ยมากดตู้น้ำและในตอนนั้นนางุโมะก็เข้ามาหาโอกิ ซึ่งโอกิในตอนนี้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มออเดอร์นะครับแต่กลุ่มออเดอร์เนี่ยมันไปเข้ากับพวก X หรือว่าสลอหรือพวกอุสกิไปแล้ว ส่วนนางุโมะออกมาจากออเดอร์แล้วก็เป็นศัตรูกับทางสมาพันธ์นักฆ่าเหมือนกับพวกซากาโมโตะทำให้ในตอนนี้นางุโมะกับโอกิเป็นศัตรูกันนะครับซึ่งโอกิที่เห็นนางุโมะก็ทักทายนะครับว่าฉันไม่เลี้ยงน้ำนะเว้ยจะบอกให้ไม่นึกเลยนะว่านายเนี่ยจะกล้าโผล่หัวมาต่อหน้าศัตรูแบบนี้นายคงจะดูถูกพวกเราน่าดูเลยสินางุโมะเลยบอกว่าผมแค่บังเอิญเจอคุณเฉยๆดูท่าทางคุณเนี่ยจะเหนื่อยน่าดูเลยนะครับโอกิเลยบอกว่าขอบใจนะที่เป็นห่วงตั้งแต่เริ่มจัดตั้งสมาพันธ์นักฆ่าใหม่ขึ้นมาเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้พักผ่อนเลยนางุโมะถามโอกิว่าเข้ากับพวก X ได้ดีหรือเปล่าโอกิเลยบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้คุยอะไรกับพวกนั้นมากมายสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งนั้นเนี่ยมันคิดทำอะไรกันบ้างเพราะเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันเล่นแผ่รังสีนักฆ่ากันออกมาตลอดเวลาและโอกิก็ถามนางุโมะนะครับว่าจะว่าไปพวกนาย3คนเนี่ยก็เรียนรุ่นเดียวกันสินะนางุโมะเลยบอกว่าใช่แล้วครับโอกิเลยบอกเป็นรุ่นที่เจียวจ้าวกันมากๆก็คือซากาโมโตะริออนอาคาโอะนางุโมะและอุสกิหรือว่าหัวหน้าของกลุ่มสลอ X ในปัจจุบันเนี่ยเรียนรุ่นเดียวกันนะครับเคยทำภารกิจร่วมกันด้วยโอกิมีการถามกับนางุโมะนะครับว่านางุโมะไม่คิดที่จะกลับมาอยู่กับออเดอร์บ้างหรอแต่นางุโมะก็ถามกลับนะครับว่าคุณโอกิทำไมคุณเนี่ยไม่มาร่วมมือกับพวกผมล่ะโอกิเลยบอกว่าขอปฏิเสธเพราะตามกฎของสมาพันธ์เนี่ยพวกเราไม่สามารถถอนตัวได้นางุโมะเลยบอกว่างั้นผมก็ปฏิเสธที่จะกลับไปออเดอร์เหมือนกันการเจรจาเป็นอันล้มเหลวสินะโอกิถามนางุโมะว่าไม่ชอบที่ฉันไปร่วมมือกับพวก X ละสินางุโมะก็หน้าตายิ้มนะครับแต่บอกว่าใช่ครับไม่ชอบมากๆเลยที่คุณเนี่ยไปร่วมมือกับไอ้พวกนั้นโอกิก็ได้เดินเข้าไปในลิฟต์เพื่อลงไปลานจอดรถนะครับแล้วก็ได้บอกว่าฉันเองก็มีเหตุผลของฉันอยู่ นางุโมะก็เดินตามโอกิไปแล้วก็ขึ้นรถของโอกิไปด้วยนะครับแล้วก็ได้บอกกับโอกิว่าขอเตือนอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับศึกที่กำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้สมาพันธ์นักฆ่าใหม่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอนโอกิเลยถามว่าแล้วเหตุผลที่นายมั่นใจว่าจะชนะคืออะไรล่ะนางุโมะเลยบอกว่าก็เพราะว่าสมาพันธ์นักฆ่าใหม่เนี่ยไม่มีพวกผมอยู่ด้วยยังไงล่ะโอกิเลยบอกเฮ้ออวดเก่งจังเลยนะพวกนายเนี่ยตอนที่ฉันได้เจอพวกนายครั้งแรกเนี่ยฉันก็คิดว่าได้พวกเด็กอวดดีมาร่วมทีมแล้วสิโยซึมุระเนี่ยมันไปเอาไอเด็กเหลือขอพวกนี้เข้ามาร่วมทีมทำไมนางุโมะฉันน่ะเคยคาดหวังนะว่านายจะเป็นผู้นำออเดอร์ในสักวันและในตอนนี้โอกิก็ได้ทำการขับรถพุ่งลงมาจากตึกนะครับซึ่งระหว่างที่รถมันกำลังร่วงตกลงสู่พื้นนางุโมะกับโอกิก็ได้เกิดการต่อสู้กันภายในรถนะครับซึ่งโอกินะก็ใช้มีดฟันไปที่แก้มของนางุโมะส่วนนางุโมะก็ได้โจมตีไปที่หน้าของโอกิแล้วพวกเขาเนี่ยก็ผลัดกันโจมตีนางุโมะถูกโอกิเอามีดแทงเข้าที่มือส่วนโอกิก็ถูกนางุโมะเอามีดจิ้มเหมือนกันแล้วก็ผลัดกันต่อยหน้าคนละหมัดซึ่งคนที่อยู่ในห้างเนี่ยที่เห็นรถมันร่วงลงมาจากข้างบนก็ตกใจนะครับว่านี่มันอะไรวะเนี่ยแล้วรถก็ลงไปกระแทกพื้นจนระเบิดหลังจากที่รถระเบิดแล้วพวกเขาเนี่ยก็ออกมาจากรถนะครับแล้วก็ได้เดินเข้าไปใน food court แล้วก็สั่งของกินซึ่งพนักงานเนี่ยก็เดินมาถามว่ารับอะไรดีคะโอเกะเลยบอกว่าขอกาแฟเบนแก้วหนึ่งแล้วนายล่ะนางุโมะเลยบอกว่าเอาเหมือนกันครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ 222 ซึ่งก็เป็นการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับทางฝั่งพวกนางุโมะกับทางสมาพันธ์นักฆ่าใหม่ที่รวมถึงกลุ่มออเดอร์ด้วยแต่ทว่าในปัจจุบันกลุ่มออเดอร์ก็เหลือสมาชิกแค่ไม่กี่คนแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกขับไล่ออกมาอย่างเช่นพวกชิชิบะโอซารางิพวกนี้ก็โดนไล่ออกมานะครับเพราะว่าพยายามเป็นศัตรูกับพวกอุสกิก็เท่ากับเป็นศัตรูกับสมาพันธ์นักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ซึ่งกลุ่มออเดอร์เนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับใครเป็นปฏิปักษ์เนี่ยก็ถูกไล่ออกมาหมดดังนั้นจึงทำให้เหลือสมาชิกไม่เยอะนะครับสำหรับกลุ่มออเดอร์ในปัจจุบันแล้วก็มีโอกาสล่มสลายสูงมากนะครับผมคิดว่านางุโมะเนี่ยอาจจะตั้งกลุ่มของตัวเองขึ้นมานะครับจากในตอนนี้ที่เราเห็นนางุโมะเข้ามาคุยกับโอกิเป็นเหมือนการชักชวนเจรจานะครับหวังว่าโอกิเนี่ยจะยังกลับมาอยู่กับฝั่งพวกเขาแต่โอกิก็บอกว่าการเป็นออเดอร์มันไม่สามารถลาออกได้นะครับเว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตหรือว่าถูกเนรเทศออกไปดังนั้นเขาก็เลือกที่จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับพวกสมาพันธ์นักฆ่าใหม่นางุโมะได้มีความมั่นใจนะครับว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ฝั่งของพวกเขาเนี่ยจะชนะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าฝั่งออเดอร์เก่าเนี่ยไม่มีพวกเขาแล้วผมเลยคิดว่านางุโมะอาจจะตั้งทีมออเดอร์ใหม่ของตัวเองขึ้นมานะครับที่อาจจะเป็นชื่อกลุ่มใหม่ซึ่งน่าจะเป็นการรวมสมาชิกออเดอร์ที่ออกมาแล้วก็สมาชิกใหม่เข้าไปในทีมด้วยนะครับเช่นพวกชินน่าจะมาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแผนของนางุโมะนะครับจากการที่เราเห็นเขาเนี่ยเดินเตะไปทั่วนะครับไปคุยกับคนนู้นคนนี้ก็น่าจะเป็นการหาสมาชิกให้มาร่วมทีมด้วยเท่ากับว่าในตอนนี้แบ่งออกเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจนนะครับฝั่ง JAA หรือว่าสมาคมนักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกควบคุมโดยอุสกิโดยมีออเดอร์อยู่ในนั้นด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นฝั่ง กบฏได้ไหมเพราะว่าไม่ขึ้นตรงกับสมาพันธ์นักฆ่าก็คือฝั่งของพวกซากาโมโตะ นางุโมะชินหรือพวกออเดอร์ที่ถูกขับไล่ออกมาซึ่งผมว่ามันเป็นการแบ่งฝั่งที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าแต่ละฝั่งเนี่ยก็คือมีตัวเก่งๆกันทั้งคู่นะครับฝั่งของพวกอุซึกิก็มีทั้งออเดอร์ที่หลงเหลืออยู่แล้วก็พวกสลอไอ้พวกนี้แต่ละคนเนี่ยก็เก่งระดับออเดอร์กันอยู่แล้วส่วนฝั่งของพวกนางุโมะเนี่ยก็มีพวกนักฆ่าหน้าใหม่นะครับอย่างพวกชินพวกเฮซึเกะและตัวละครใหม่หลายๆตัวที่เราเห็นผมว่าพวกนี้ก็มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาต่อสู้ทัดเทียมกันกับพวกออเดอร์หรือว่าพวกสลอได้ก็สมกับชื่อตอนนะครับเป็นการประกาศสงครามจากนางุโมะนะครับซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวเนื้อเรื่องนะครับผมที่จะนำพาเราไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่โตขึ้นในโลกของนักฆ่าคือฝั่งที่เคยเป็นนักฆ่าถูกกฎหมายตอนนี้ก็กลายเป็นนักฆ่านอกกฎหมายฝั่งที่เคยเป็นพวกนักฆ่านอกกฎหมายตอนนี้ก็เข้าไปสู่นักฆ่าที่ถูกกฎหมายคุมกฎระเบียบของโลกนักฆ่าเลยได้ว่ากลับตาลปัตรกันไปหมดเลยนะครับผมส่วนคุณซากาโมโตะของเราเนี่ยก็ยังคงไม่ตื่นนะครับและคิดว่าน่าจะนอนไปอีกสักพักเลยตอนนี้คือมีการเข้าไปในภวังค์ของตัวเองคุยกับอาคาโอะก็น่าจะหลับไปอีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าก็ดีนะเพราะว่ามันทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยถูกดันบทขึ้นมานะครับเช่นชินเนี่ยจะขึ้นมาเป็นบทนำมากขึ้นนะครับและโดยเฉพาะตัวละครนางุโมะเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นบทของเขาที่มันมีความสำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเขาเป็นตัวละครที่ทำอะไรที่แบบมันดูลึกลับไปคุยกับคนนู้นทีคนนี้ทีหลังจากนี้เราก็น่าจะได้เห็นนางุโมะมากขึ้นนะครับเพราะว่านางุโมะเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นผู้นำในการนำทีมไปสู้กับพวกอุซึกิก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับความเดือดที่กำลังทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ